เด็กมีพัฒนาการที่สมวัยนะคะ ทางด้านร่างกายอารมณ์สติปัญญานะคะ เด็กก็จะเติบโตนะคะ เป็นผู้ใหญ่ที่มีสุขภาพจิตที่ดี สวัสดีค่ะเอ่อดิฉันนะคะ นางสาวชุติการมากมูลนะคะ เป็นนักจิตวิทยานะคะ แล้วก็เป็นคลินิกส่งเสริมพัฒนาการนะคะ ก็คือวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึง พัฒนาการนะคะในช่วง ห้า ปีแรกนะคะ ในสิ่งที่พ่อแม่ควรที่จะทราบว่าเด็กเนี่ยทำอะไรได้บ้าง และพัฒนาการเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไรนะคะ และพ่อแม่เนี่ยควรจะดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะเนาะเพราะว่าพัฒนาการเนี่ยคือมันมีความสำคัญอย่างมากสำหรับพ่อแม่เนาะเพราะว่าในการเจริญเติบโตในข้างหน้า ถ้าเด็กมีพัฒนาการที่สมวัยนะคะ ทางด้านร่างกายอารมณ์สติปัญญานะคะ เด็กก็จะเติบโตนะคะ เป็นผู้ใหญ่ที่มีสุขภาพจิตที่ดีนะคะ แล้วก็มีพัฒนาการที่ดีด้วยนะคะ ใน อี พี นี้นะคะเนาะเราจะมาพูดถึงช่วงอายุนะคะหนึ่งปีครึ่ง สิบแปด เดือนนะคะค่ะทีนี้นะคะพัฒนาการนะคะของเราแต่ละคนนะมันก็จะแตกต่างกันไปนะคะในช่วงขวบปีแรกอะค่ะเนาะเด็กอะค่ะก็จะมีการเอ่อเจริญเติบโตนะคะทางด้านร่างกาย การใช้ภาษาการเรียนรู้การทรงตัวนะคะแล้วก็การประสานงานนะคะของระบบเอ่อต่างๆในร่างกายนะคะ ส่วนพัฒนาการทางด้านร่างกายเนี่ยในช่วงของขวบปีแรกเนี่ยหรือว่าปีครึ่งเนี่ยค่ะเนาะจะทำอะไรได้บ้างนะคะหนึ่งเริ่มควบคุมกล้ามเนื้อนะคะที่ใช้ในการปัสสาวะแล้วก็ขับถ่ายนะคะแต่อาจยังแบบไม่พร้อมที่จะใช้ห้องน้ำนะคะที่สองเดินได้โดยไม่ต้องช่วยเหลือนะคะเริ่มหัดเดินนะคะได้คล่องอาจแบบว่าคล่องตัวแล้วนะคะแต่แบบว่าอาจล้มบ่อยก็ไม่เป็นไรนะคะให้เด็กเขาได้ฝึกนะแล้วก็มีการเดินขึ้นบันไดนะคะได้นะคะโดยที่เราไม่ต้องช่วยเหลือแต่เราก็คือคอยระวังนะคะตรงด้านหลังให้เนาะอ่ะแล้วก็คือสามารถนั่งเก้าอี้ได้แต่ก็คือไม่ต้องสูงมากนะคะแล้วก็เด็กสามารถเปิดหนังสือได้นะคะ สองถึงสาม หน้า